สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็ เจอกันอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยครับผม พบกันอีกเช่นเคยมื้อนี้เฮา อ่าบ่ได้ไปทางไหนดอกครับมื้อนี้ก็ มาออกมานาครับผม ออกมาสวน ก็เลยมาว่าจะเฮ็ดคลิปอ่าเฮ็ดคลิปมาบอกคุณพ่อบอกอาจารย์ทุกท่านทุกคนแหละครับสำหรับอ่าผู้ที่บ่ทันรู้ หรือว่าผู้ที่รู้แล้วก็ถือว่าเขามาชมเขามาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะผู้ที่รู้แล้วอาจารย์ อาจารย์ที่ว่ารู้แล้วคุณพ่อที่ว่ารู้แล้วรู้แล้วจังซี่ครับ ก็เป็นเรื่องนี่แหละครับ ชนิดของนกเขา ที่เลี้ยงได้กับว่าเลี้ยงได้นี่ครับมันอาจจะมีประเด็นกันอยู่ บางคนอาจจะเข้าใจผิดกันหรือว่าจำสลับกันหรือว่า เข้าใจว่าชนิดนี้มันเลี้ยงบ่ได้ชนิดนี้มันเลี้ยงได้ มันมีจากชนิดเนี้ยเป็นจังได มื้อนี้ก็สิ เอามาเว้าให้คุณพ่อให้อาจารย์ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งไปนำกันแล้วครับผม ก็ไปหาข้อมูลใน Google แล้วครับผมอ่าก็จะเอามาลง ได้รูป ได้ซื้อมันนะครับเนาะได้หูจากซื้อมันได้รูปก็จะเอามาลง ให้อาจารย์ให้คุณพ่อทุกท่านทุกคนได้เบิ่งไปนำกันแล้วครับผม อ่าสำหรับบางคนนะครับเนาะคุณพ่อบางท่านเพิ่นก็เบิ่งอ่าเขาค้นหาใน Google บ่เป็นอ่าเพิ่นอาจจะเล่นเป็นตาเฟซหรือว่า YouTube บางคนก็เล่นเป็นตาไลน์จังซี่ครับผม บางคนอาจจะเบิ่งเป็นแต่ YouTube อ่าอย่างอื่นค้นหาบ่เป็นเบิ่งบ่เป็น อ่ามื้อนี้ผมก็เลยสิเอามาลงในช่องนะครับเนาะอ่าเพื่อให้ เฮารับทราบไปนำกันแล้วครับผมบางอ่าผมก็เพิ่งรู้เพื่อแล้วครับบางชนิดก็เลย <laughs> ก็หาข้อมูลใน Google แล้วครับผมว่ามัน อ่าชนิดแต่ละชนิดเนาะครับเนาะในประเทศไทยเฮาเนี่ยนะครับในนกสงวนติดที่ว่ามันติดพรบหรือว่าขึ้นพรบคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยครับผม ก็จะเอามาให้คุณพ่อให้อาจารย์ทุกท่านทุกคนได้ชมไปนำกันครับผมก็เลยเอามาถ่ายเอาบรรยากาศอยู่นะซื่อๆหรอกครับเมื่อเนี่ยเพราะว่าถ้าอยู่บ้านรถแล่นหลายครับเมื่อเนี่ย รถ บ้านยังว่าเนาะครับว่าบ้านติดถนนรถแล่น อันนี้กล้องกับกล้องเป้าครับผมกล้องเป้าซื่อๆครับเอาเอามาถ่ายเอา เอามาเป็น background ซื่อๆ ก็เอาเอาเอา มาประกอบฉากอืมเพราะให้มันได้เบิ้งดูดีเนาะครับเนาะให้มันเป็นตะเบิ้งเนี่ย ก็มีหกชนิดครับผมที่ว่าผมไปอ่าได้ข้อมูลมานะครับเนาะไป หาใน Google นี่แหละครับผม มีมีอยู่หกชนิดครับผมหกชนิดแต่ละชนิดอ่าเป็นจังไดเดี๋ยวเฮาสิ เบิ้งไปนำกันหูไปนำกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวชนิดแรกเนาะครับเนาะผมก็จะขึ้นรูปให้เบิ้งน้ำแหละครับ อ่าชนิดแรกอ่านกเขาเขียวครับผม นกเขาเขียวอ่าที่ ขึ้นพรบเนาะครับเนาะคุ้มครองสัตว์ป่าอ่านกเขาเขียวครับผม ชนิดแรกก็นี่แหละครับผมตามหน้าจอเลยครับผมอาจจะขึ้นรูปให้เบิ้ง อืมครับผมนี่ครับคือ ชนิด แรกนะครับเนาะสำหรับเขาก็นกเขาเขียว ครับผมก็เป็นนกที่ สัตว์สงวนแหละครับผมเป็นนกสัตว์สงวนเป็นเป็นสัตว์สงวนเป็นนกที่ว่าติดพรบ เลี้ยงได้ครับเพิ่นเห็นก็ผิดกฎหมายครับผม แล้วก็ชนิดที่สองครับผมนกเขาพม่า นกเขาพม่านี่ก็จะไล่ขึ้นนกเขาใหญ่อยู่ครับผม ก็ รูปก็ตามหน้าจอเลยครับผมคุณพ่ออาจารย์ครับผมผู้ที่ บ่ทันหูจักสำหรับผู้ที่หูจักแล้วก็ถือว่าเขามาเบิ่งมาชมนำกันคือว่าล่ะครับผม นกเขาพม่าก็คล้ายๆนกเขาใหญ่เนี่ยอยู่ครับนกลักษณะเนี่ยชนิดนี้ก็ คือนกเขาใหญ่เนี่ย ครับก็ประมาณนี้ครับนกเขาพม่า อ่าชนิดที่สามครับผม นกเขาเป้า นกเขาเปล้านะครับมันเขียนว่าเปล้านี่แหละ อ่านว่าเปล้าหรือเป้านี่แหละบ้านเขาเอิ้นง่ายๆนกเขาเป้านี่นะครับผมเอิ้นนกเขาเป้านี่ละ อ่านภาษากลางเขาเขียนนกเขาเปล้าเลยครับมันเขียน อ่านี่ครับผม ก็สีเขียวนะครับเนาะ สีเขียวคือนกเขาเขียวครับแต่ว่ามันคนละสีอยู่อันนึงมันเขียวเหลี่ยมๆอันนึงมันเขียว อ่อนๆสีเขียวแบบชาเขียวนะครับเนาะอ่าก็ บางท่านบางคนอาจจะจำสลับกันนะครับเนาะนกเขาเป่านกเขาเขียวเป็นยังไงผู้บ่เคยเห็นนะครับเนาะ อ่านก ก็ สลับกัน นะครับบางคนอาจจะจำสลับกันแต่ว่ามันสลับบ่สลับกับหูแต่ว่าสีเขียวนี่เป็นนกพอลบอล้วนแหละครับเป็นนก สัตว์สงวนเฮานี่ละ จำไว้รถครับว่ามันเลี้ยงเรามันเป็นนกที่ว่าเพิ่น ขึ้นพรบคุ้มครองสัตว์ป่านะครับเนาะชนิดที่สามจะเป็นนกเขาเปล้า ชนิดที่สี่ครับผมอ่า นกเขาลายเล็กนะครับเนาะอ่านกเขาลายเล็กนี่ครับผม นกพวกนี้น่าจะอยู่ในป่าดงดิบละมั้งครับคิดว่าอยู่ในป่าอยู่ในภูแหละคิดว่าบ้านเฮาแถวบ้านนอกจังซี่ผมว่าบ่ บ่ค่อยเห็นดอกนะนกหมู่นี้น่าจะอยู่ในในภูในเขาในป่าในดงแหละคิดว่าในป่าดงดิบ ครับผมก็ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ครับผม อ่าชนิดที่ห้านะครับเนาะ นกเขาลายเล็ก อ่านกเขาลายเล็กไปแล้วนะครับเนาะอ่านกเขาลายใหญ่ครับบ้านเนี่ยนกเขาลายใหญ่ ก็มีลายน้อยแล้วก็มีลายใหญ่ครับอ่าเขาว่า นี่แหละครับผมรูปก็ประมาณนี้ครับ ขึ้นถึงหน้าจอเขานี่ละ นกเขาลายใหญ่ น่าจะอยู่ในป่า ดงดิบคือกันแหละครับนกลักษณะเนี่ยผมคิดว่า บ้านนอกเขาอีสานบ้านเขาเนี่ยผมว่าคือบ่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่าสำหรับจังหวัดใดที่ว่ามีป่ามีภูผมว่าน่าจะมีอยู่ครับอ่ามีป่าป่าดงดิบใหญ่ๆภูเขาหลายๆครับน่าจะมีอยู่เพราะว่าสารคามบ่มีภูเขาบ่มีป่านะครับเนาะ <laughs> มีแต่โคกป่ามันครับผมน่ะนกชนิดนี้น่าจะบ่ได้เห็นหรอกครับ ก็ น่าจะอยู่แถวจังหวัดทางอื่นละคิดว่า แล้วก็ชนิดสุดท้ายครับผมชนิดที่หกนะครับเนาะก็แถวบ้านเฮา หรือว่าทั่วๆไปแหละครับผมก็ถือว่า ค่อนข้างที่สิเห็นหลายหมองหลายบ้องอยู่ดอกครับนกชนิดนี้ นกเขาไฟครับผมชนิดที่หกเป็นนกเขาไฟนะครับเนาะ นกเขาไฟนี่ก็คือ บ้านเฮานี่หลายอยู่ดอกครับลงกินน้ำปลามันน้ำเดินหินแห่น้ำทางน้ำถนนที่เป็นอ่าขี้ดินขี้หินนะครับผม ลงหากินเป็นหมู่แหละครับผมหมู่ละเป็นร้อยก็มีครับผมร้อยสองร้อยก็มีครับเป็นเป็นฝูงเลยละนกเนี่ย ก็เห็นหลายทั่วๆไปแหละครับผม นกเขาไฟ นะครับรูปก็จะขึ้นให้เบิ้งคือเก่าแหละครับผม นี่นะครับก็มีทั้งเบิดหกชนิดนะครับเนาะที่ ขึ้นไปให้คุณพ่อให้อาจารย์ทุกท่านทุกคนได้เบิ้งไปน้ำกันกับ นี่แหละครับผมมีอยู่หกชนิดนะครับเนาะมีหกชนิดอ่า แล้วก็จะไล่ตั้งแต่ชนิดแรกนะครับเนาะจะเป็นนกเขาเขียว อ่านกเขาเขียว นกเขาพม่า นกเขาเป้านะครับเนาะ เขาลายเล็กอ่าเขาลายใหญ่นกเขาไฟครับผมก็จะมีหกชนิด พอดี อ่าส่วนที่เลี้ยงได้นะครับเนาะ ที่มันบ่ขึ้นในพรบคุ้มครองสัตว์ป่าครับที่ผมบ่เห็นในรายชื่อนะครับเนาะสิมีนกเขาใหญ่ อ่าแล้วก็นกเขาชวาที่บ่เห็นนะครับเนาะแล้วพวกนกเขาเกล็ดแก้วนกเขาแฟนซีนะครับเนาะนกเขาขาว แล้วก็นกพวกนกเขาชวาที่ว่าเป็นนกเขาชวาแฟนซีเนี่ยครับผมแล้วก็นกเขาแขก ที่บ่เห็นนะครับเนาะบ่รู้ว่านกเขาแขกมันเป็นนกอ่าต้นกำเนิดมาจากประเทศไทยบ่ผมก็บ่แน่ใจคือกันแต่ว่าผมหาในอ่าใน Google นะครับหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆนี่ละ เบิ่งแล้วก็คือมันสิมีอยู่ที่ว่าที่เขาที่เขาเห็นเลี้ยงกันนะครับเนาะที่คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนที่ว่าเลี้ยงกันในฟาร์มก็สิใส่นกเขาแขกเนาะครับเนาะเป็นแม่มือปืนอ่า แล้วพวกนกเขาชวาเสียงนะครับนกเขาชวาเสียงนกเขาชวาแฟนซีที่ว่าเป็นพวกนกเขาชวาสีขาวสีหยังจังซี่ครับก็เห็นเลี้ยงได้ก็บ่เป็นหยังครับผม นกเขาใหญ่แฟนซีแล้วก็ หลักๆเลยเนาะครับเนาะบ้านเฮาแถวสายต่อนะครับเนาะสายต่อบ้านเฮาก็สิมีนกเขาชวากับนกเขาใหญ่บ่จะเป็นต่อดินต่อพะเนียด สายมาเลหรือว่าสายป่าครับผม ก็มี ประมาณนี้เนาะครับเนาะที่ว่าเลี้ยงได้แต่ว่าสำหรับที่ อ่าขึ้นพรบคุ้มครองสัตว์ป่าก็จะมีหกชนิดที่เฮาไล่ไปครับผมก็จะมีนกเขาเขียว อ่านกเขาเขียวนกเขาพม่านกเขาเป้านะครับเนาะนกเขาลายเล็กนกเขาลายใหญ่แล้วก็นกเขาไฟครับผมก็จะมีอยู่หกชนิดที่ว่าขึ้นพรบคุ้มครองสัตว์ป่า ซึ่งก็เห็น อ่าพวกอาจารย์ ที่ว่าเพิ่นสายต่อนะครับเนาะในกลุ่มที่ว่าเพิ่นไปต่อน้ำปลาน้ำพุก็เห็นเรื่อยๆอยู่ครับผมเห็นพวกนกเขาเป้า เห็นนกเขาเขียวที่ว่ามันถือพะเนียดเพิ่นที่ว่ามันหลงบินมาเหยียบครับผมกับอ่านกเขาพม่าเนาะครับเนาะก็สิเห็นอยู่ประมาณบางสามชนิดแล้วก็อีกชนิดหลักๆเลยที่ว่าหลงไปเหยียบพะเนียดบ้านเฮาเนาะครับเนาะนกเขาไฟครับผมเวลาเฮาไปต่อนกเขาใหญ่หรือว่าต่อนกเขาชวานะครับผมมันจะบินมาหลงเหยียบเรื่อยๆเพราะว่านกพวกนี้มันหลายครับแถวบ้านเฮา เป็นนกเขาไฟอ่าผู้ลงคนได้แล้วก็ปล่อยนะครับเนาะ อ่าแต่ว่าที่บ่เคยเห็นนะครับผมที่ผมเพิ่งฮู้จักสิเป็นนกเขาลายเล็กกับนกเขาลายใหญ่นะครับเนาะอ่า เลี้ยงบ่ได้นะครับเนาะสำหรับนกเขาชวา อ่านกเขาใหญ่ครับผม บางคนอาจจะไปเข้าใจผิดว่า นกเขาใหญ่กับนกเขาลายใหญ่เป็นอันเดียวกันบ่แม่นครับผมคนละชนิดครับอ่าแล้วก็นกเขาเล็กกับนกเขาลายเล็กก็คนละชนิดครับผมอ่าบางท่านบางคนที่เพิ่นบ่ฮู้เนาะครับเนาะเพิ่นอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ้านกเขาเล็กมันเลี้ยงบ่ได้เด้ลูกเออหรือว่ามันเลี้ยงบ่ได้เด้มันเป็นนกเขาอันนี้ก็ ไปหาเบิ่งแล้วครับผมได้ข้อมูลในเว็บไซต์นะครับแล้วก็เอามาลง เบิ่งเนี่ยครับลงในช่องให้คุณพ่อให้อาจารย์ ทุกท่านทุกคนที่บ่ทันฮู้เนาะครับเนาะก็เบิ่งไปนำกันก็ มีหกชนิดแหละครับผมสรุปแล้ว ที่ เป็นนกพรบคุ้มครองสัตว์ป่าครับผมที่ขึ้นพรบคุ้มครองสัตว์ป่าก็หกชนิดอ่าที่เหลือๆที่ เหลือๆที่ผมก้าวไป อ่าอย่างเช่นพวกนกชวาเสียงนกเขาชวาแฟนซีนกเขาใหญ่แฟนซีนกพวกเกล็ดแก้วนกเขาขาวก็น่าจะเลี้ยงได้แหละครับผมเพราะว่ามันเป็นนกที่ว่าเขา ผสมขึ้นมาเองเนาะครับเนาะบ่ได้เกิดจาก ตามธรรมชาติแล้วก็บ่ได้มาจากป่าอ่าสัตว์สงวนนะครับเนาะบ่ได้มาจากป่าอุทยานแห่งชาติอย่างประมาณนี้ครับ ก็สิเลี้ยงได้แหละครับผมคิดว่าเพราะว่ามันบ่เห็นรายชื่อที่ว่าอยู่ในอ่าพรบคุ้มครอง ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้นะครับเนาะก็เอานกเขาที่ว่า ขึ้นพรบมาให้คุณพ่อให้อาจารย์ทุกท่านทุกคนได้รับชมรับเบิ่งไปนำกันผู้ใดที่หูแล้วก็ถือว่าเขามาเล่นเขามาเบิ่งนำกันล่ะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะอ่าผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้นะครับจะได้คลิปอ่าเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ